เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว เมื่อวานนี้พูดถึง ชฎิลสามพี่น้อง นะ พระพุทธองค์เสด็จมายัง อุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเป็น ที่พำนักพักอาศัยของ ชฎิลสามพี่น้องก็คืออุรุเวนกัสสปะ นาทีกัสสปะ แล้วก็ขยากัสสปะ ซึ่งทั้งสามนี้ถ้ารวมบริวารบริวาร หรือว่าลูกศิษย์ลูกหา ที่ มาอยู่ร่วมกับมาศึกษาพระเวทพระมนต์ กับ ชฎิลสามพี่น้องนี่ก็รวมกันแล้วเป็น หนึ่งพัน รูปด้วยกัน หนึ่งพัน องค์ด้วยกัน หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน ตนนะยังเป็นฤาษีอยู่ยังไม่ได้บวช เมื่อพระพุทธองค์เสด็จเข้าไปใกล้ที่ สำนักของ อุรุเวนกัสสปะ ก็ ขออาศัยพักค้างคืน อยู่ในโรงเพลิงของ อุรุเวนกัสสปะ บอกว่าถ้าหากว่าท่านไม่หนักใจ นะ เราขอ อาศัยอยู่ในโรงเพลิงของท่านได้ไหม เนี่ยนะ อุรุเวนกัสสปะก็บอกว่า เราไม่มีความหนักใจอะไรเลย แต่ว่าในโรงเพลิงนั้น มีพญานาคตนหนึ่งซึ่งมีพิษร้ายกาจมาก มันจะเบียดเบียนทำร้ายท่านได้นะ พระพุทธองค์ก็บอกว่าพญานาคนั้นไม่สามารถทำร้ายเบียดเบียนเราได้ อุรุเวนกัสสปะก็มีน้ำใจนะยังห่วง <laughs> มีน้ำใจห่วงตรัสห้ามถึงสองครั้งอย่าเลยท่าน พญานาคมันมีพิษร้ายแรง อาจจะทำอันตรายต่อท่านได้พระสุคต ของเราก็ตรัสตอบบอกว่า ไม่เป็นไร พญานาคไม่สามารถทำอันตรายเราได้ ในที่สุด อุรุเวนกัสสปะก็ยินยอมถ้าอย่างนั้นก็ ขอให้ ท่านจงอยู่อย่างสุขสำราญเถิด <laughs> อยู่อย่างเป็นสุขเถิด เพราะว่า ทัดทานแล้วไม่ไม่เชื่อเนี่ยนะทัดทานแล้วไม่เชื่อ พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในโรงเพลิง โรงเพลิงของอุรุเวนกัสสปะ ปูผ้า นิสีธนะ แล้วก็นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายให้ตรงดำรงสติดำรงสติไว้เฉพาะหน้าภาวนา บำเพ็ญเพียร ของพระองค์ พญานาคเห็นโอ้โห โกรธแค้นมาก <laughs> พญานาคผู้ชง อ่าเพราะ พญานาคผู้ชงนี่ เมื่อครั้งที่ฝนตก พญานาคผู้ชงนี้ก็ มาแผ่พังพานให้นะกันฝนกันกันฝนไม่ให้เปียกพระองค์ แต่ครั้นี้นี่ก็พญานาคผู้ชงแต่เขาว่าบอกว่ามันมีหลายปางหลายภาคนะ บางภาคก็อาจจะเป็นภาคที่ดุร้ายบางภาคก็เป็นอาจจะเป็นภาคที่ อ่ามีความเมตตามีความเป็นนักบวชนะถือศีลเนี่ยนะ อันนี้เป็นก็เป็นตระกูลผู้ชงเหมือนกันแต่คนจะเป็นคนละภาคคนละปาง อันนี้ดุร้าย เห็นพระองค์เข้ามานั่งอยู่ในในในโรงเพลิงก็โกรธเกรี้ยวโอ้โห แผ่ พ่นพิษออกมาเป็นควันเลย พ่นพิษออกมาเป็นควันใส่ พระ สุคตเจ้าเรา พระสุคตเจ้าเราก็ แผ่ควันออกไป นะเพื่อที่จะให้ไปถูกเนื้อถูกเอ็นของพญานาคจะได้สิ้นฤทธิ์ โอ้โหยิ่งเพิ่มความเกรี้ยวกราดโกรธเคืองให้กับพญานาคเข้าไปอีกใหญ่เลยนะ <laughs> ทำให้เกรี้ยวกราดโกรธเคืองเข้าไปใหญ่ อันนี้ก็ พ่นไฟเลยโหแดงเพลิงเลย พ่นไฟแดงฉานเลย พ่นไฟใส่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระชินสีห์ก็พ่นเข้าเตโชกสิณพ่นไฟสวนกลับเข้าไปโอ้โหไฟแดงเพลิงอย่างก็เอา อย่างก็จะไหม้ถ้ำนั้นให้เป็นผงธุลีอ่ะอย่างก็จะไหม้เพลิง โรงเพลิงนั้นให้เป็นผงเท่า เท่าธุลีเลย ฝ่ายทดินทั้งหลายก็มาแวดล้อมดูอยู่ใกล้ๆบริเวณโอ้โหตายแล้ว พระคุณเจ้านี่มีรูปร่างฉวีวรรณอันงดงามไม่น่าเลยไม่น่าที่จะต้องมาตายเพราะพญานาคเลย <laughs> ไม่น่าที่จะมาเสียชีวิตเพราะพญานาคเลย ห้ามแล้วไม่ฟังแท้ๆนะ จนราตรีรุ่งเช้า พญานาคสิ้นฤทธิ์ พระองค์ก็บันดาลให้พญานาคนั้นเข้าไปขดอยู่ในบาตร <laughs> จับพญานาคขดขนดเข้าไปอยู่ในบาตรเลยโอ้โห แล้วก็เอามาให้ ชฎิล อรุเวน กับบรรดาเหล่าชวินชฎิลดูโอ้โห อุรุเวลกัสสปะเกิดความเลื่อมใสก็นิมนต์ให้อยู่ นิมนต์ให้อยู่ต่อเถิดเราจะ ถวายภัตตาหารเป็นนิจ เราจะถวายภัตตาหารเป็นนิจ พระองค์ก็ทรงรับคำแล้วก็ออกไปอยู่ยังป่า ข้างๆอาสมของ อุรุเวลกัสสปะ อยู่ในป่านั้น อันนี้เรามาดูเนื้อความเขาซิว่าเป็นอย่างไร ลำดับนั้นสมเด็จพระสุคตก็เข้าไปสู่ที่ใกล้อาสมแห่งอุรุเวลกัสสปะและตรัสว่า ดูกระกัสสปะผิว่าท่านบ่มิได้หนักใจ ตถาคตจะขออาศัยอยู่ในโรงเพลิงแห่งท่านสักราตรีหนึ่ง ดูกระมหาสมณะ เราก็มิได้หนักใจอะไร ซึ่งท่านจะขออาศัยอยู่นั้นแต่ทว่าพญานาคตนหนึ่งมีพิษอันพิลึกร้ายกาจยิ่งนัก มาอาศัยอยู่ในโรงเพลิงนั้น ท่านจงอย่าให้พญานาคนั้นกระทำอันตรายเบียดเบียนแก่ท่านได้หมายถึงว่า อย่าเข้าไปเลยนะเพราะว่าพญานาคจะทำอันตรายท่านนะ จึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ซึ่งพญานาคนั้นมิได้เบียดเบียนแก่ตถาคต ท่านจงอนุญาตให้ตถาคตอยู่อาศัยในโรงเพลิงสักราตรีหนึ่งเถิด ตรัสดังนี้ถึงสองครั้งสามครั้งอุรุเวลกัสสปะก็อนุญาตว่า ดูกระมหาสมณะ ท่านจงอยู่โดยความ อยู่โดยความเป็นสุขเถิด ก็อ่ะท่านเมื่อท่านต้องการจะเอาอยู่ก็อยู่ขอให้อยู่สุขสำราญเถอะนะ อย่างนี้นะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคก็เสด็จเข้าไปใน ภายในแห่งโรงเพลิงนั้นแล้วลาดปู ซึ่งสันถัต ทรงนิสัชนาการคู้เข้าซึ่งพระเพลา เป็นบัลลังก์สมาธิ ตั้งกายตั้งพระกายให้ตรง ดำรงสติดำรงสติเฉพาะหน้า ต่อพระกรรมฐานภาวนานุโยคก็คือทำความเพียรนั่นนะ พระองค์ไม่เลิกความเพียร ฝ่ายพญาภุชงคชาติ เห็นภุชงคชาติเห็นพระมุนีนาถเสด็จเข้ามาสถิต ในที่นั้นก็มีจิตขึงเครียดทุกโทมนัส ก็บังหวน ซึ่งพิษเป็นควันตลอดตลบไป ในลำดับนั้นพระสัพพัญญูก็ทรงพุทธปริวิตกว่า ภิฉะนั้นตถาคตจะแสดงอิทธานุภาพให้เป็นควันไปสัมผัสไปสัมผัสซึ่ง มังชวี เอ็นอัฐิแห่งพญานาคนี้ ระงับเสีย ซึ่งเดชแห่ง พญาอุรคินทรให้เหือดหายก็คือว่า จะแผ่ ฤทธิเดชเนี่ย ไประงับ พิษของพญานาคหรือว่าฤทธิเดชของพญานาคนั้น ให้หมดไป ก็ทรง ประมวลมาซึ่งอิทธาภิสังขารปานประดุจพระพุทธดำรินั้น พญานาคมิอาจจะอดกลั้นซึ่งความโกรธความพิโรธได้ก็บังหวนพิษพ่นเป็นเพลิงพุ่งโพลงขึ้น พระบรมครูก็แสดงเดชาเตโชกสิณสมาบัติบันดาล เปลวเพลิงรุ่งโรจน์โชตนาการ แลเพลิงทั้งสองฝ่ายอันบังเกิดขึ้นแสงดางแสงแดงสว่างดุจเผาผลาญโรงเพลิง นั้นให้เป็น พัสมธุลี ส่วนชฎิลทั้งหลายก็มาแวดล้อมโรงโรงอัคคีนั้น ต่างคนต่างเจรจาว่าดูชาวเรา พระมหาสมณะองค์นี้มีสิริรูปอันงามยิ่งนัก เสียดายจะมาวอดวายเสียด้วยซึ่งพิษแห่งพญานาคนี้อ่าเห็นไหมคุยกันละ ครั้น ร่วงสมัยราตรีรุ่งเช้าพระสัพพัญญูก็ยังเดชแห่ง พญานาคให้อันตรธานหาย บันดาลให้นาคนั้นขดขนดกายลงในบาตร แล้วทรงสำแดงแก่อุรุเวลกัสสปะตรัสบอกว่านาคนี้สิ้นฤทธิ์ด้วยเดชตถาคต อุรุเวลกัสสปะเห็นดังนั้นก็ดำริว่าพระมหาสมณะนี้มีอานุภาพมาก ระงับเสียซึ่ง ฤทธิ์ พญานาค อันร้ายให้อันตรธานพ่ายแพ้พ่ายได้ ถึงกระนั้นนะ <laughs> ถึงกระนั้น ไซก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเราหรอก <laughs> สำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์อยู่ แล้วมีจิตเลื่อมใสในพระอิทธา ปาฏิหาริย์จึงกล่าวว่าข้าแต่พระมหาสมณะนิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในอาสมแห่งข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะถวายภัตตาหารให้ฉันทุกวันเป็นนิจ สมเด็จพระสัพพัญญูก็เสด็จสถิตยังพนะ พนสันในป่าตำบลนั้น หนึ่ง ตำบลหนึ่งใกล้อาสมอุรุเวลกัสสปะชฎิลนั้น ก็รับปากแล้วก็อาศัยอยู่ที่ป่าข้างๆอาสมของชฎิล วันนี้ก็สิบสองนาที ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร